นี่ขอเวลาสักห้านาทีนะคะ ฟังให้จบเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งแล้วพรรคประชาชนก็โดนโจมตีหนักมากนะคะ และยิ่งเข้าใกล้วันเลือกตั้งมากเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะยิ่งเข้มข้นรุนแรงมากกว่านี้อีก ซึ่งทุกคนไม่ต้องแปลกใจหรอก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราประกาศว่าจะทำเนี่ย การปฏิรูประบบราชการที่จะทำให้เสือนอนกินในกองทัพหรือในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือว่าคนที่ได้ประโยชน์จากการหาส่วนต่างในระบบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย มันจะทำแบบเดิมไม่ได้อีก ทั้งกลุ่มทุนพลังงานเขาก็จะเสียประโยชน์กอบโกยเท่าเดิมไม่ได้ หรือกลุ่มทุนค้าปลีกเองเนี่ยจะต้องโดนเอาผิดเรื่องปลาหมอคางดำ พวกสแกมเมอร์หรือคนเทาๆก็ไม่สามารถทำอะไรได้สะดวกแบบเดิมอ่ะ มันจะแปลกอะไรถ้าเขาจะร่วมใจกันเสิร์ฟยำรวมตีนให้เรา มันไม่มีใครพูดเรื่องที่ตัวเองจะเสียประโยชน์หรอก ทุกคนก็จะสร้าง narrative ซึ่ง narrative หรือเรื่องเล่าที่ตอนนี้เนี่ยเขาใช้ได้ผลก็จะมีอยู่ประมาณสามเรื่อง หนึ่งก็คือมึงมันพวกล้มเจ้า มึงจะแก้แต่มหนึ่งหนึ่งสอง สองก็คือมึงไม่สนใจปัญหาเศรษฐกิจปากท้องหาอะไรเลย จะแก้แต่รัฐธรรมนูญอย่างเดียว สามก็คือทหารมีไว้ทำไม เป็นพวกอีพักด้อยค่าทหาร คนที่ไม่สนับสนุนน่ะเขาก็ซื้อสามเหตุผลนี้เพราะเขาถูกทำให้เชื่อว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ ซึ่งเรามีความเชื่อว่าคนที่สนับสนุนมันสนับสนุนด้วยเหตุผลหลากหลายมาก บางคนอาจจะชอบนโยบายทลายทุนผูกขาด บางคนอาจจะชอบนโยบายปฏิรูปรัฐปฏิรูประบบจัดซื้อจัดจ้างประหยัดภาษี บางคนอาจจะชอบนโยบายที่เกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี นโยบายหมาแมว คนอาจจะสนับสนุนนโยบายแรงงาน หรือบางคนอาจจะชอบเรื่องประกันสังคม หรือบางคนก็อาจจะชอบโลมไหมวิโรจน์ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาแบ่งปันประสบการณ์เป็นคลิปหรือเป็นโพสต์ก็ได้ ผ่านแฮชแท็กหนึ่งนักการเมืองที่อยากให้ไปต่อ ปีหกเก้า สอง นโยบายที่อยากให้ไปต่อ ปีหกเก้าเริ่มเปิดแคมเปญด้วยนักการเมืองที่อยากให้ไปต่อปีหกเก้าจริงๆอ่ะมีสามคนคือหัวหน้าเท้งพี่เติ้ลแล้วก็โรมที่อยากจะพูดถึงแต่วันนี้เอาโรมก่อนที่โรมอภิปรายเรื่องตั๋วช้างมันเป็นอะไรที่แบบว่า เฮีย กล้าพูดเรื่องนี้ได้ยังไงตั๋วช้างเนี่ยมันเป็นตั๋วตำรวจใบที่ใหญ่ที่สุดในวงการตำรวจเป็นตั๋วผบตรแล้วแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรที่แบบว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่า มึงตายได้นะเนี่ยแล้วพอเรามาเป็นสสเราก็ยังรู้สึกอยู่ว่าโรมแม่งโคตรโหดคนจำความรู้สึกเมื่อปีหรือสองปีที่แล้วของตัวเองได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์นะ หลายๆคนจะรู้สึกว่าโอ้ยเรื่องนี้มันแก้ไม่ได้หรอกมันจะไปแก้ยังไงมันอยู่ในสายโทรศัพท์มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจะต้องปกป้องตัวเองจะต้องแบบว่าทำให้ตัวเองรู้เท่าทันแล้วเมื่อปีที่แล้วรังสิมันต์โรมเสนอว่าถ้าอยากจัดการสแกมเมอร์ฝั่งพม่าให้ตัดไฟ ตอนนั้นคือโดนด่าฉ่ำจากทุกองคาพยพตอนที่เสนอเรื่องนี้แรกๆอ่ะสังคมยังไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมถึงต้องตัดไฟกลุ่มอนุรักษ์นิยมกับนางแบบก็ออกมาด่าโรมฉ่ำมากตัดไฟมันตัดไม่ได้มันเป็นสัญญารัฐกับรัฐแล้วตอนนั้นคือรัฐบาลใส่เกียร์ว่างเลยจนเวลาผ่านไปประชาชนก็เริ่มเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นประชาชนเอาด้วยรัฐบาลก็บอกอ่ะตัดก็ได้ภูมิธรรมบอกว่าวันนี้จะสั่งสมชให้แจ้งกฟผดำเนินการตัดไฟทันที อนุทินบอกว่ากฟผหยุดจ่ายไฟเองไม่ได้ยังไม่ชี้แหล่งทำผิดกฎหมาย นายกบอกว่าไม่ลังเลค่ะตัดไฟได้ทันทีเลยแล้วก็เถียงกันอยู่อย่างเงี้ยอนุทินบอกว่าไม่ตัดถ้าอยากตัดตัดก็สั่งมาตัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ รองผู้ว่าบอกว่าจะดำเนินการงดจ่ายไฟตามขั้นตอนก็คือต้องมีคนสั่งสมชบอกตัดไปก็เท่านั้นตัดไปแล้วเขาก็ยังดำเนินการได้ภูมิธรรมการตัดไฟไม่จำเป็นต้องเข้าครม.อนุทินสั่งได้เลย เออทุกคนจำได้ไหมแต่สุดท้ายก็ได้ตัดไฟแล้วจีนก็ส่งคนเข้ามาปราบปรามฝั่งพม่าแล้วรัฐบาลก็เคลมเป็นผลงานแล้วคนก็ค่อยๆลืมเรื่องสแกมเมอร์ฝั่งพม่ามาโฟกัสฝั่งกัมพูชาไอ้นี่อีกแล้วตัวเปิดบอกว่าปราบฝั่งพม่าเสร็จแล้วช่วยมาปราบฝั่งกัมพูชาด้วยปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเบนสมิธเลยนะการถ่ายรูปคู่กับเบนสมิธยังไม่เป็นปัญหารังสิมันต์โรมคือคนแรกที่แฉว่าเบนสมิธคือที่ปรึกษาฮุนเซนตัวการใหญ่ในการฟอกเงินฝั่งกัมพูชาจำได้ไหมแรกๆมีคนออกมาปกป้องเบนสมิธด้วยนะตอนนั้นถึงขนาดบอกว่าโรมเนี่ยใส่ร้ายเบนสมิธเต้าข่าว แต่สุดท้ายเวลาผ่านไปหลักฐานทุกอย่างมันเด่นชัด เบนสมิธกลายเป็นคนที่ทุกคนไม่กล้ามีรูปคู่ด้วยต้องออกมาแจงให้วุ่นวายไปหมดแล้วก็สุดท้ายมีการสั่งยึดทรัพย์แต่คนลืมไปแล้วจริงๆว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากไหนพวกเราอะจำแม่นยิ่งความรู้สึกที่ตอนเปิดข้อมูลใหม่ๆแล้วโดนด่าโดนกระหน่ำจากทุกทิศทางอะจำแม่นมากดังนั้นรังสิมันต์โรมคือนักการเมืองที่อยากให้ไปต่อปีหกเก้าของเราแล้วของคุณล่ะคะเป็นใครเป็นนโยบายไหนมาแชร์กันศิริกัญญาไหมวิโรจน์หรือเปล่าหรือวายโยที่พูดเรื่องหัวสวเป็นวรภพที่พูดเรื่องค่าไฟเป็นนโยบายไหน